โหล ว่าไง
มึงรู้หรือยังว่าใครเอายามึงไป
ใคร
บักอ๋อง
บักอ๋องบักขี้ยานะ
เออ
แล้วตอนนี้มันอยู่ไหน
มันอยู่แถวศาลา
แถวศาลาใช่ไหม
เออ
ได้ เดี๋ยวพวกกูไปจัดการเอง
โอเค
โอเค ไป เราไป
เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ หาดิ เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย มึงเอาของพวกกูไปใช่ไหม
ไม่เว้ย เฮ้ย มึงอย่าหนีเว้ย
เฮ้ย มึงอย่าหนี จะหนีไปไหน
เฮ้ย อย่า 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 กูขอโทษ กูขอโทษ อย่า
จะไปช่วยดีปะวะ เคยบอกมึงแล้วนะเว้ย
ทำไมไม่หลับวะ
ก่อนเคยสัญญา ว่าจะมีแค่เราตลอด ไม่เคยนึกเลย โลกแห่งความจริงช่างร้ายกาจ ก่อนเคยเข้าใจ สุขในใจมันไม่มีวันจาก ไม่เคยคิดเลย โลกแห่งความจริงนั้นช่างประหลาด เธอ จะเสียใจหรือเปล่าเธอเราไม่เจอเหมือนเก่าเธอมองมาแล้วมันว่างเปล่าเธอฉัน หายไป
เฮ้ย ไหนมึงบอกว่ามึงจะเลิกวะ
จะอะไรนักหนาวะ ตั้งข่าวหรอ
ก็กูเป็นห่วงไง
ไปไกลดิ
เธอไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุข และทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะ
มึง กูว่ากูจะเลิกยาแล้ววะ
ทุกใบไม้ต้อง
กูน่าจะเชื่อมึงตั้งแต่แรกอะ
โรยและผลิไป ก่อนท้องฟ้า
กูขอโทษว่ะ
สดใส
กูเป็นคนบอก
ได้แต่จดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ
ที่อะไรนำจับกู
เรื่องหลังหนังมันแสนสนุก
ไม่ต้องถามหรอกแสบไหมกู
ด้าน ด้าน
ไม่อะเจ็บจนชิน
พวกเราสนิทกันตอนไหนไม่เคยนับเขาว่าจะสนิทกันตอนที่
เบื้องหลังนะคะ
ความลับช่างแม่งแค่เราอยู่ตรงนี้กันโดยความรักเรื่องของวันไม่ใช่เรื่องสำคัญ
ตำรวจอาจจะว่ากูตอนเนี้ย
วันข้างในสมองจำแค่วันนี้ใช้ชีวิตผิดผิดผิด
มึงดูกูลงทุนขนาดไหน
กับเพื่อนเสรวมเดินทางไปตามความฝันที่เราต่างมี
พวกที่แม่งดูอยู่ในจอน่ะไอ้เหี้ย
ลงอะไรให้มันด้วยที่ว่า
หากเพื่อนสนิทกลายเป็นเพื่อนไม่สนิทคอยรู้ว่า
ดูดีแล้วกูจะได้ข่าว เนี่ยข่าวกัด กูสมเพชตัวเอง
เฮ้ย
ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน
เออเดี๋ยวทิ้งเพื่อนให้มันแต่งหน้ากูก่อน
เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเหมือนเดิม
ขาวไปกูลงขาวไป
ก็แค่เพื่อนกัน
อาจจะมีบางครั้งที่เราไม่เข้าใจกัน แต่เราก็ยังรับฟังกันอยู่ อาจจะมีผิดพลั้งในความไม่รู้ แต่เราก็ยังไม่ทิ้งกันไป
แต่ภาพไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การที่เราทุกคนได้มาร่วมทางเดิน ได้มาร่วมทุกข์ร่วมสุขแบ่งปันกลายเป็นคำว่ารักที่เราผูกไว้ด้วยกัน
แม้ว่าวันหนึ่งต้องแยกย้ายกันไป ขอให้แกเก็บฉันเอาไว้ในใจเพื่อนก็